สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฐานการแก้ปัญหาน้ำเสียนะครับ พวกเราทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่าน้ำมีความสำคัญต่อชีวิตเราอย่างไร ไม่ว่าจะใช้อุปโภค บริโภค รวมถึงภาคอุตสาหกรรม และภาคการเกษตร แต่ถ้าน้ำเหล่านั้นเปลี่ยนสภาพจากน้ำใสสะอาดเป็นน้ำสกปรก ก็ย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ดี รัชกาลที่เก้าท่านมีโครงการมากมาย เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำซึ่งหนึ่งในนั้นคือการใช้อธรรมปราบอธรรม หรือคือการนำเอาผักตบชวาและพืชน้ำต่างๆ มาบำบัดน้ำเสียนั่นเองครับ ตามที่รัชกาลที่เก้าได้พระราชทานพระราชดำรัสไว้ว่า หลักสำคัญต้องมีน้ำบริโภคและน้ำใช้ น้ำเพื่อการเพาะปลูก เพราะชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้ แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ซึ่งในหลวงของเราได้ทำการสืบสาน รักษาและต่อยอดโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูคลอง เช่น คลองคูเมืองเดิม คลองรอบเมือง เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม และปรับสภาพน้ำดำให้เป็นน้ำใส สุดท้ายนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้การแก้ปัญหาที่ใช้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติ ได้ที่ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เรียนเชิญนะครับ ขอบคุณครับ